ครับคุณครูนกเล็ก
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักหยิบหนังสือขึ้นมาเลยลูกบทที่ห้านะลูกนะ อุ๊ย เด็กๆเหมือนมีเสียงออดมีคนมาหาเดี๋ยวครูนกเล็กมานะรอครูนกเล็กแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ครูนกเล็กไปไหนแล้วอ่ะ ครูนกเล็กหาย
กลับมาก็ติดโควิดสิเพื่อน
ครูนกเล็กหายไปไหนอ่ะ
เย็นทุกคน
ครูนกเล็กค่ะครูนกเล็ก ครูนกเล็กไปไหนคะเนี่ย ครูนกเล็ก ครูนกเล็กไปไหนอ่ะ ใครเห็นครูนกเล็กบ้าง
อันนั้นมาครูนกเล็กไม่ใช่เหรอ
อ้าวไหนเนี่ยนี่ใครเนี่ยนี่เพื่อนๆเหรอ สวัสดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เรามาหาครูนกเล็กแล้ววันนี้เราจะไปโรงเรียนน่ะใครเห็นโรงเรียนไหมอะโรงเรียนไปทางไหนหรอ
เรียนออนไลน์
เราเรียนออนไลน์กันห้องเล็ก
ฮะอะไรนะเรียนออนไลน์เหรอ
ใช
นี่เรียนออ่นไลน์กันอยู่หรอกเหรอเนี่ย โอ้ จะไปเรียนออนไลน์ได้ยังไงอะเราก็จะไปโรงเรียนน่ะทำไมถึงต้องเรียนออนไลน์ล่ะตอนเนี้ย
เป็นโควิดเขาไม่ไปโรงเรียน
โควิดสิบเก้า
งั้นเราขอเรียนออนไลน์ด้วยคนได้ไหมอ่ะ
ได้เลยได้ได้
เรียนออนไลน์สนุกไหมอ่ะ
สนุก เราได้
หรอเรียนออนไลน์ก็สนุกเหรอนี่เรียนออนไลน์กับใครเนี่ยนี่เรียนออนไลน์กับใครอยู่อ่ะ
คุณครู
เรียนออนไลน์กับครูนกเล็กเหรองั้นงั้นเดี๋ยวขอเรียนด้วยคนนะวันนี้เราเรียนบทอะไรกันหรอ
บทที่ห้าครับ ห้าครับบทที่ห้าครับ
บทที่ห้าเรื่องอะไร
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
บทที่ห้าเรื่องไปโรงเรียนพอดีเลยเราใส่ชุดนักเรียนเตรียมกระเป๋านักเรียนแล้วก็ปิ่นโตจะไปโรงเรียนงั้นเราไปเรียนบทที่ห้าไปโรงเรียนกันดีกว่า อ้าวอ่านตามนะบทที่ห้า
อ่านตามครู อ่านตามครู
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
รู้จักคำนำเรื่อง ดีมากค่ะเข้า ขอเอาเขาไม่โทรเข้า หิ้ว หออีวอหิวไม่โทรหิ้ว ต่อไปค่ะเรียน รอเอียนอเรียน เอามือชี้ตามค่ะคุณครูเห็นยังมีคนไม่ชี้หนังสือนะชี้ด้วยนะคะเอานิ้วชี้เลยลูกนิ้วชี้ที่คำค่ะต่อไปค่ะปิ่นโต ปออีนอปินไม่เอกปิน ตอโอโต ปิ่นโต ต่อไปค่ะกระเป๋า กรออะกระ ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า ต่อไปค่ะโรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน ต่อไปค่ะหน้า หอนออาหนาไม่โทหน้า ต่อไปค่ะหนังสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ โบกมือ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ ไปค่ะต่อ ตออตอไม่เอกต่อ น้อย นออยน้อยไม่โทน้อย ส่งเสียง สอโองอส่งไม่เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง ต่อไปค่ะเอิร์กเอิร์ก อเออกอเอิกไม่ตีเอิร์ก อเออกอเอิกไม่ตีเอิร์ก เอิร์กเอิร์ก โอเควันนี้เรามาเรียนเรื่องคำนำเรื่องนะคะจากเรื่องไปโรงเรียนในบทที่ห้านะลูกนะเดี๋ยวเด็กๆเนี่ยจะต้องส่งคลิปอ่านหนังสือในหน้านี้นะคะคำนำเรื่องส่งวันนี้นะคะอย่าลืมส่งคลิปอ่านนะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งคลิปอ่านเลยสิริธรอย่าลืมส่งคลิปอ่านไม่งั้นหนูไม่มีคะแนนการอ่านเลยนะลูกนะครูตรวจการอ่านด้วยนะคะมีคะแนนการอ่านด้วยนะโอเคอ้าวเก็บหนังสือไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาอ่านเนื้อเรื่องกันให้เด็กๆได้อ่านไปทีละหน่อยนะคะนะในคำนำเรื่องมาเปิดแบบฝึกหัด เพื่อทบทวนคำนำเรื่องกันดีกว่ามา
ครับ ครับ
ว่าไงครับ กิตภาสว่าเอ๊ะสุภโชคว่าไงลูก
ก็ได้
สุภโชคว่าไงคะ
โทรศัพท์ผมจะหมดแบตแล้วครับ
เอาจะหมดแบต ข้างหน้าต้องชาร์จเตรียมพร้อมเลยนะลูกนะโอเคนะคะ อ่าชาร์จไปเรียนไปก็ได้นะลูก อืมอ่ะโอเคมาหยิบหนังสือแบบฝึกหัด ทักษะภาษานะคะหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดบทที่ห้า อืม เป็นแบบฝึกหัดในคำนำเรื่องที่เราฝึกอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะลูกนะ
คุณครูเลยค่ะเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งลูกอ้าวดูหน้านี้ค่ะเปิดให้เหมือนคุณครูเลยนะหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ โอเคอ่าหน้าเจ็ดสิบเอ็ด นี่แหละบทที่ห้านะคะหน้าเจ็ดสิบเอ็ด พร้อมแล้วหรือยัง มาเป็นคำที่อยู่ในบทที่ห้าที่เราอ่านคำนำเรื่องไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะอ่ะเรามาโยงเส้นจับคู่กับภาพกันดีกว่านะโยงเส้นจับคู่ กันที่ภาพดีกว่านะอ่ะกิตภาสนั่งดีๆลูกกิตภาสนั่งดีๆค่ะยิ่งหนูใส่ reaction หนูจะอยู่ด้านหน้าสุดเพื่อนจะมองเห็นเราต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเนี่ยมินนี่นั่งเรียนน่ารักเรียบร้อยมากนะคะกวินทิพย์ผิวเมืองจารุวัฒน์นะลูกนะนั่งเรียนเรียบร้อยดีมากเลยค่ะชื่นชมเลยนะ ปานิชาด้วยนะคะเรียบร้อยดีนะอ่ะมา เรามา โยงเส้นกันดีกว่า คำแรกคำนี้อ่านว่าอะไรคะกิตภาส เปิดไมค์ค่ะ
เรียน
อ้าวอ่านว่าเรียนเราจะโยงเส้นไปหาคำว่าเรียนภาพไหนดีภาพที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกภาพที่เท่าไหร่ลูก
สองครับ สองครับ
สองอ้าวโยงเส้นไปหาภาพที่สองเลยค่ะนี่เห็นไหมเขานั่งเรียนหนังสือกันอยู่นะคะอ่าอ่านว่าเรียนรอเอียนอเรียนนะต่อไป คำนี้ อ่านว่าอะไรคะ มินนี่
โบกมือค่ะ
โบกมือนะคะบอโอกโบกมออือมือโบกมืออ้าวใครตอบแล้วเอามือลงได้นะลูกนะเดี๋ยวได้ให้เพื่อนขึ้นมาตอบด้วยนะคะโบกมือมินนี่อย่าเพิ่งไปลูกยังไม่เสร็จครูยังถามไม่ไม่เสร็จนะลูกนะเอาขึ้นมาใหม่มินนี่คำว่าโบกมือเราจะโยงไปหาภาพที่เท่าไหร่คะ
ภาพอันสุดท้ายค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะภาพสุดท้ายเลยนะลูกนะนี่ภาพที่หกนะคะโบกมือ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะผิวเมือง
หนังสือครับ
เก่งมากเลยค่ะโอ้ยคุณครูลืมปรบมือให้นะปรบมือให้ทั้งสองคนที่ผ่านมาด้วยและปรบมือให้ผิวเมืองด้วยนะคะหนังสือไหนหนังสืออยู่ภาพที่เท่าไหร่คะผิวเมือง
บอก อยู่ภาพที่ห้าครับ
ภาพที่ห้าโยงเส้นไปเลยค่ะ ถูกต้องนะคะต่อไปค่ะกวินทิพย์ กวินทิพย์มาลูกมา กวินทิพย์คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เปิดไมค์เลยลูก
หน้าค่ะ
อ่าคำว่าหน้า โยงไปหาภาพที่เท่าไหร่คะ
ภาพที่หนึ่งค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งนะลูกนะ อ่าปรบมือให้ค่ะ ต่อไปค่ะ ปานิชา ปานิชา คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ปิ่นโตค่ะ
อ่า ปิ่นโต ปออีนอปินไม่เอกปิ่นตอโอโต ปิ่นโต ปิ่นโตอยู่ภาพที่เท่าไหร่เอ่ย
ภาพที่สี่ค่ะ
ภาพที่สี่ถูกต้องค่ะ โยงเส้นไปหากันนะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายทิติวัน อ่านว่าอะไรคะ
โรงเรียนค่ะ
เก่งมากค่ะ โรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน ภาพที่เท่าไหร่คะ
สามค่ะ
ถูกต้อง ภาพที่สามเก่งมากค่ะ ปรบมือให้คนเก่งเลยนะ อ่า หน้าต่อไป เปิดหน้าต่อไปลูก มา เรามาโยงเส้นจับคู่ ให้เป็นคำที่สมบูรณ์ ให้เป็นคำที่มีความหมาย แล้วเราก็จะเอาคำนั้นมาเขียนใส่ด้านล่างนี้นะคะ ดูหน้าที่เจ็ดสิบสองนะลูก อ่า เจ็ดสิบสอง ในข้อสอง โยงเส้นจับคู่ คำแล้วนำมาเขียนในช่องว่างนะคะ อ้าวมา จารุวัฒน์ คำแรก จารุวัฒน์ คำนี้อ่านว่าอะไรคะที่คุณครูชี้อยู่
คำว่าโลนครับ
อ่าคำว่าโรง โรงต้องคู่กับคำว่าอะไรลูก จารุวัฒน์ โรงคู่กับคำว่าอะไรคะ เปิดไมค์สิลูก จารุวัฒน์เปิดไมค์สิคะ โรงคู่กับคำว่าอะไรลูก
ฝั่งนี้คู่กับฝั่งนี้
คู่กับคำว่าอะไรคะ
อ่านว่าอะไร
อ้าว ใครช่วยเพื่อนได้ลูก อ้าว กาฟิลช่วยเพื่อนหน่อยสิคะ โรงคู่กับคำว่าอะไรลูก
โรงเรียนครับ
อ่า โรงเรียน โรงคู่กับคำว่าเรียน ไหนคำว่าเรียนสะกดคำว่าเรียนสิลูก
รอ โอ โลงรอเอียนอเรียนโรงเรียนครับ
อ่า เก่งมากค่ะ ปรบมือให้นะลูกนะคำว่าเรียนอยู่ตรงนี้นะ รอเอียนอเรียนนะ คู่กับคำว่าโรง รอโองอโรง โรงเรียนจับคู่หากันเลยค่ะ ฝึกอ่านไปด้วยนะลูกนะ โอเคค่ะ
จับคู่แล้วก็ ฝึกอ่าน
อ่า จับคู่แล้วฝึกอ่านไปด้วยนะคะ อ้าว ต่อไป คำต่อไปค่ะ คำต่อไป มาร์กี้ คำนี้อ่านว่าอะไรลูก มากกี้วางวางโทรศัพท์เป็นแนวนอนค่ะไม่งั้นหนูจะมองจอได้แคบแล้วก็นิดเดียวนะลูกนะ วางโทรศัพท์ให้เป็นแนวนอนแล้วจะมองชัดขึ้นลูกตัวมันจะใหญ่ขึ้นอ่านะ อ่านว่าอะไรคะมากกี้ เปิดไมค์ลูก อ่านว่าอะไรลูก เอาอ่านตามคุณครูค่ะ ปิ่น
ปิ่นโต
ปออีนอปิน
ปออินอปิน
ไม้เอกปิ่น
ไม้เอกปิ่น
อ่ะคำว่าปิ่นนี้จะต้องคู่กับคำว่าอะไรลูก
ปิ่นโตค่ะ
อ่ะคำไหนที่อ่านว่าโตคะ คำแรก
คำที่หนึ่งค่ะ
อ่าคำแรกของขวามือใช่ไหมลูกนี่ตอโอโตนะเอามาคู่กันตอโอโตอ่านรวมกันคือปิ่นโตนะลูกนะอ่ะต่อไปคำต่อไปค่ะคำต่อไปกวินทิพย์
ใช่ค่ะ
ใครอยากอ่านใส่ reaction ขึ้นมานะลูกนะมาค่ะ อันนี้ค่ะกวินทิพย์อ่านว่าอะไรคะ
กระเป๋า
อ่าคำว่ากระใช่ไหมลูกกระคู่กับคำว่าเป๋านะกรออะกระแล้วก็คู่กันคำว่าเป๋าปอเอาเป่าไม่จัตวาเป๋า นะคะกะเป๋า โยงหากันเลยนะคะเก่งมากค่ะกวินทิพย์อ่ะปรบมือ อ่ะจิตภาส อันนี้อ่านว่าอะไรลูก อ่ะสะกดตามครูนกเล็กค่ะ หนัง
หนัง
หอนออะงอหนัง
หอนออะงอหนัง
อ่ะหนังหนังคู่กับอะไรนะ หนังสือใช่ไหมลูกสออือ
สือ
สือ อ่ะสะกดใหม่ซิสออือสือ
สออือสือ
อ่ะรวมกันเป็นหนังสือ อ่าโอเคอ่าโยงไปนะคะโอเค โยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนำคำมาเติมให้ตรงกับรูปภาพ รูปภาพนี้รูปภาพอะไรคะ พิกเลต
ต่อ
โรงเรียนค่ะ
โอ้โหเป็นเป็นพันหน้าแล้ว
โรงเรียน นะคะโรงเรียนเอาคำว่าโรงเรียนมาใส่นี่คำนี้นะโรงเรียนนะคะโรงเรียนเอามาเขียนใส่ เขียนตัวเต็มบรรทัดเลยค่ะ โรง เรียนรอ เอียนอ เรียน เดี๋ยวเสียงจากบ้านใครเอ่ยคุณครูรบกวนปิดไมค์ให้คุณครูก่อนนะคะมากกี้ปิดไมค์ก่อนค่ะ โอเค อ่ะต่อไป มินนี่ค่ะคำนี้ คือคำว่าอะไรคะ
คำว่าปิ่นโตค่ะ
อ่าปิ่นโตคำไหนคือคำว่าปิ่นโตเอ่ย คำนี้นะคะ ปิ่นโตอ่าปออีนอ ปิ่นไม้เอกปิ่น ตอโอ โต อ่านรวมกันเป็นปิ่นโต ปิ่นโตนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้เป็นรูปอะไร ไอดีเนี่ยทิติวัน ทิติวัน
กระเป๋าค่ะ
อ่ากระเป๋านะคะเอาคำว่ากระเป๋าไปใส่นะคะที่เราโยงเส้นไปเห็นไหมกรอรออะกระปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋ากระเป๋า เขียนค่ะ กระเป๋า อภินัท ใส่ reaction ขึ้นมาค่ะ ครูจะถามอภินัท อภินัทเปิดไมค์ลูก คำนี้จะใส่คำว่าอะไรลูก
หนังสือ
อ่าหนังสือสะกดคำว่าหนังสิลูกสะกดได้ไหม ได้ไหมคะ หอนออะงอหนังสออือสือนะลูกนะอ่าหอหีบหอนำนอนะคะอักษรนำนะ หอนออะงอหนังสออือสืออ่านรวมกันเป็นหนังสือนะคะหอนำนอนะลูกในอักษรนำนะคะ หอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยวนะลูก อ่าเสร็จเรียบร้อย อ่ามาอ่านรวมมาอ่านมาอ่านพร้อมกันแป๊บหนึ่งมาเขียนเสร็จแล้วมาอ่านพร้อมกันลูกมาชี้เลยค่ะคำนี้อ่านว่าอ่านไปพร้อมกันเลยนะโรงเรียน
โรงเรียน
ปิ่นโต
ปิ่นโต
กระเป๋า
กระเป๋า
หนังสือ
หนังสือ
โอเค เยี่ยมมากค่ะ เราเรียนคำนำเรื่องไปแล้วนะ วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะ เกี่ยวกับการไปโรงเรียนนะคะ ของใบโบกใบบัวนะ อ้าว มาส่งครูนกเล็กเลยจ้า
ครูครับตอนบ่ายเรียนไหมครับ
ตอนบ่ายไม่มีเรียนแล้วค่ะ ดูในตารางเรียนได้เลยนะ ตอนบ่ายจะเป็นวิชาที่ไม่มีเรียนซูมนะคะ
คุณครูคะพรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะ
อ่าแต่ว่ามีวิชาอื่นนะลูกนะ มากกี้มาค่ะ ว่าไงคะเมษา
ครูครับพรุ่งนี้วันเสาร์
สวัสดีค่ะคุณครูนกเล็ก
อย่าเพิ่งไปลูก คุณครูยังไม่ได้ตรวจ เมษาพูดว่าอะไรคะเมื่อสักครู่นี้
พรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะ
อ๋อใช่ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์คุณครูลืม คุณครูขอโทษ <laughs> เราเจอกันอีกทีวันจันทร์ครูสอนจนเบลอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรา